เกมส่วนใหญ่อะค่ะเป็นเกมที่นำเข้ามาจากทางยุโรปนะคะแล้วก็อเมริกาก็เล่นแบบบุฟเฟ่ได้เลยค่ะเหมาทั้งวัน199
โอเค ใช่ไหม ถ้าลงพี่ก็โดนอีกนะ
ร่วงเหมือนโดนนะ
<laughs>
นี่ขู่เนี่ย โอ้ยไม่เหลือพี่ยังไงก็ต้องร่วง
สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อหญิงนะคะเป็นเจ้าของร้านลานละเล่นค่ะ
ร้านนี้เป็นยังไงคะ มีที่มาที่ไปยังไงหรือว่าเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้เป็นร้านบอร์ดเกมคาเฟ่นะคะก็เราแบบเข้ามานั่งทานอาหารทานเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เล่นบอร์ดเกมไปด้วยค่ะที่ร้านเนี่ยจะมีบอร์ดเกมแล้วก็มี game master คอยสอนด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะรับรองว่าสนุกที่นี่แน่นอน
เข้ามาในร้านแล้วคือมีเกมให้เล่นเยอะมากเลยค่ะ อันนี้
ใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเกมพวกเนี้ยค่ะ เอามาจากไหนยังไงบ้างคะ
จริงๆเกมส่วนใหญ่อะค่ะเป็นเกมที่นำเข้ามาจากทางยุโรปนะคะแล้วก็อเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่มือส่วนใหญ่เนี่ยจะอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าหลายๆเกมอะค่ะก็อาจจะเป็นเกมที่แบบมีแปลแล้วเป็นภาษาไทยแล้วก็หลายๆเกมก็ไม่ได้มีภาษาค่ะเด็กๆก็เล่นด้วยกันได้ค่ะ
แล้วนอกจากมาเล่นที่ร้านเนี่ยเราสามารถซื้อเกมกลับไปเล่นที่บ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะที่ร้านเนี่ยมีเปิดให้เล่นที่ร้านเนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะซื้อกลับไปเล่นที่บ้านที่ร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกันค่ะใช่แล้วก็ทุกเกมก็เป็นเกมลิขสิทธิ์นะคะแล้วก็ที่เราแบบนำเข้ามาค่ะ
โอเคแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายล่ะคะ มีเรื่องค่าใช้จ่ายยังไงบ้างถ้าเราจะเข้ามาเล่นบอร์ดเกมที่ร้าน
ปกติคาเฟ่ที่ร้านนะคะเราเล่นเกมเนี่ยจะเป็นชั่วโมงละ50บาทค่ะต่อคนหรือว่าใครเนี่ยอยากจะอยู่ยาวๆนะคะก็เล่นแบบบุฟเฟ่ได้เลยค่ะเหมาทั้งวัน199สำหรับนักเรียน149ค่ะ
อุ๊ยราคาดีงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวรบกวนพี่หญิงฝากร้านนิดนึงนะคะ
ค่ะก็ลานละเล่นนะคะอยู่ตรงข้ามมหิดลศาลายานะคะสำหรับใครที่แบบแวะมาแถวนี้นะคะอย่าลืมแวะมาเล่นเกมที่ลานละเล่นได้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วแวะมากันนะคะ
สวัสดีครับต้าครับ
สวัสดีค่ะแตงกวานะคะ
สวัสดีค่ะโบนัสค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อใหญ่ครับ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นบอร์ดเกมชื่อเกมว่า Stick Stack นะคะ วิธีเล่นตามนี้เลยค่ะ
ขั้นตอนการเล่นเกม Stick Stack นะคะ 1. เตรียมเกม ตั้งแท่นกลางโต๊ะและเตรียมแท่งสีต่างๆ 2. ผลัดกันวางแท่ง ผู้เล่นแต่ละคนผลัดกันวางแท่งสีลงบนแท่น โดยต้องให้สีที่วางตรงกับแท่งสีอื่นที่วางอยู่บนแท่นแล้ว 3. ระวังการล้ม ระมัดระวังการวาง เพราะแท่งที่วางลงไปอาจจะทำให้แท่นล้มได้ 4. คะแนน หากแท่งที่วางไว้ทำให้แท่นล้ม ผู้เล่นนั้นจะเสียคะแนนเลยตามกฎของเกมนะคะ และผู้เล่นที่เหลือจะเก็บแท่งที่ร่วงลงมา 5. สิ้นสุดเกม เกมจะจบเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมีคะแนนเกินจำนวนที่กำหนดไว้ตามกฎของเกม หรือเมื่อแท่นล้มลงทั้งหมด 6. ผู้ชนะ ผู้ที่มีคะแนนน้อยที่สุดสำหรับเกมที่ใช้คะแนนลบ หรือผู้ที่มีคะแนนสูงสุดสำหรับเกมที่ใช้คะแนนบวกจะเป็นผู้ชนะค่ะ เคล็ดลับในการเล่นเกมนี้นะคะ ระวังการวางแท่ง เพราะแท่นอาจจะล้มได้ง่ายหากวางไม่ดี เลือกใช้แท่งที่มีสีตรงกันเพื่อวางบนแท่น ใช้กลยุทธ์เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายแท่น
เอาโอน้อยออกกันไหม
ไม่ได้ออกอ่ะ
เออเพราะใคร
โอเค
ได้ใครน้อยสุดเล่นคนแรก
ได้
เออ
น้อยออกเอ้า
คนแรกเลย
คนแรกเลย
แรกเลย
กันสั่นอะไร
เดี๋ยวนะ
เออเออ
โอเค
รักใช่ไหม
อันแรกสบายสุดแล้ว
เราสามารถสีขาวขาวน้ำเงินก็ได้ขาวแดงก็ได้นะ
ง่ายๆพี่ ใช่ เออได้
ไอ้อย่างเงี้ยยากดี
เออ
ไอ้อย่างเงี้ยยากดีไปถึงต้ามันจะได้ไม่มีที่ลง
เอา แดงล้วนว่ะ
มือสั่นนิดนึง มือสั่นนิดนึง เฮ้ย
ได้ปั่นเกมจัดให้
แดงส้ม
ยากแล้ว
ยากจัง
ยากแล้ว
อย่างนี้ก็ได้นี่ใช่ปะ
ได้ได้
ได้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  แต่อยากเล่นยากๆหน่อยเดี๋ยวผมขอเล่นยากๆหน่อย
อืม
โดนเองอะพี่โดนเองอะอย่างนั้นอะ
เฮ้ยสีเดียวกันเลย
แดงส้ม
ไป
ห้ามดูห้ามดู โอ้โห
ส้มนิดเดียว
สำนิดเดียวเอง แองเลยโคตรยากเลยบอกเลย
ส้มไปไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อแตกข้างล่าง
อ๋อ เอาแล้วโคตรยากเลย
ยังไงวะเนี่ยถืออย่างนี้
เออเออได้หมดพี่ โดน
แล้วก็วางไปไหน
โดนกินสองแต้ม พี่สามารถเอานี้ขึ้นมาไว้ได้นะไม่ต้องกลัว
เอาเหรอ
เออ
รอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
อ๋อโอเคโอเค
รอบหน้าแต่รอบหน้านะแต่รอบหน้านะ ถ้าลงพี่ก็โดนอีกนะ
โลกวันเดียวนะ
นี่ขู่เหรอเนี่ย
จะสวยละ
ไปตากับพี่อีกอะโดนนะ
น้องแตงบอกนั่งรถมาปวดหัวจะแย่แล้ว
นี่ไง ได้เหรอวะ
Rainbow อันเดียวโอเค
รวมไหม
อันเดียว
rainbow อันเดียว
ไอ้ เอาจริงเหรอต้า
เฮ้ยมันจะวางได้ไง
ลวงนะ
ล่วงล่วง
ตาแม่งเล่นเอายากเลยว่ะ
ฟ้าส้มเหรออย่างนี้ได้ไหม
ได้ถ้ามันโดนโอเคได้
ได้ เออ อุ้ยอุ้ย
ไอ้
ยังไม่ได้ลงใช่ มันหล่นเองอ่ะ
นะ
1-1 เหลือต้ายังไม่โดน
ก็จั่วนะ
ไม่เอา
เดี๋ยวนะครับทำไม
อ่าได้
อะไรเงี้ยได้
โอ
ฝากพี่นะพี่
้
มันไม่ร่วงเลยนะเนี่ย
แย่ละ
เอาได้อันนี้นะ
จะหมดถุงอยู่แล้ว
โอ้
เออ เอาแล้ว
คือล่วงนานเลยวะ
นี้อ่ะมันจะไม่ร่วง
แต่ถ้ามันหมดแล้วทำไงอ่ะไม่ลงสักคน
โอ้ยไม่เหลือพี่ยังไงก็ต้องร่วง
โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย ได้ไหม
จะหล่นอยู่แล้ว
มาอยู่
เจอ เจอ
เรียบร้อย
น้ำมะนาว
โอ้ย
น้ำ
โอ้ยไม่เหลือพี่ยังไงก็ต้องร่วง
มะนาว
น้ำมะนาวมาเดี๋ยวนี้
น้ำมะนาว
A few moments later.
ลงได้
ร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ปิดวันจันทร์นะคะ ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ร้านเปิดเวลาเที่ยงถึง5ทุ่มนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิด 10โมงถึง5ทุ่มค่ะ
แล้วแวะมาเล่นกันนะคะ ลานละเล่นค่ะ